มันคืออะไรลูก
อะไร
เนี่ยมันคืออะไรเมื่อกี้เนี่ยหาอะไรเจอ
หารถที่น้องเอามาจากโรงพยาบาลเจอ
มันเป็นยังไงอันไหนไหนให้ปู่ดูสิคะ
มันเป็นแบบ โอ้ย มันเป็นแบบยาวๆอ่ะ
มันสวยไหม
เท่
เท่
โอเคเสร็จแล้ว
<laughs>
เก็บกระเป๋าไปแล้วก็ของเก็บกระเป๋าแล้วก็ของไปโรงเรียนได้เลย
เตรียมไปโรงเรียนเหรอคะ
ใช่อันนี้ที่บอก
ไปหาเพื่อนชื่ออะไร
ที่ค่ะ
เอ้าเพื่อนหนูชื่อทิก้าเหรอ
ใช่
เอ้าเพื่อนพี่มีชื่อทิก้าทิก้ามันเป็นเป็นน้องไม่ใช่เหรอคะ
เล่นแบบเล่นแบบคุณครูนี่แหละ เล่นแบบโรงเรียนนี่แหละ
ไหนลูก
ปู่เป็นคุณครูได้ไหม
มาปูใส่ให้มาเดี๋ยวมันช็อต
ปู่เป็นคุณครูได้ไหม
นะอาปินดิอาปินต้องเป็นคุณครูดิ
ไม่อะปู่เป็นคุณครู
ปู่เป็นผอแล้วปู่เป็นผอ
ไม่ปู่เป็นคุณครู
อาปินเป็นครูก็ได้นะ
ไม่ใช่ครูต้อง ครู ปู่เป็นคุณครู
เอางั้นเหรอ จะดีเหรอคะ
ดีคุณครูเป็นผู้ชายนี่
โอเคโอเค โอเค
คุณครูไม่ท้องใหญ่ขนาดนั้นหรอก
เนี่ยปู่ก็ท้องใหญ่นะ
ไม่เป็นไรให้นี่ก็หนูจะเออปู่
ไหนคุณครูทำไมนะคุณครูทำไมนะ
ไม่ต้องปู่ปู่เป็นคุณครู
โอเคโอเคค่ะโอเคค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
โอเคเอ้ยน่ารักจังเลยค่ะเด็กหญิงนิรินทร์นิยมชน
วันนี้วันนี้เพื่อนเรานะคะ
วันนี้วันนี้ วันนี้จะมาเรียนวิชาอะไรคะ
วันนี้ เรียนวิชาสอนเด็กเล็กค่ะ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
นี่เบบี เล่นอันนี้ไหม อันนี้ของเล่นของเด็กเลย เร็วเร็วเร็ว กระเป๋า แล้วก็ของเล่นกับเบบี แล้วก็ตุ๊กตา รถ ติดบีมบองบอง บีมบองบอง ฟองน้ำเอาฟองน้ำด้วย แล้วก็ต้องออกมา
ไม่มัดผมมาลพลุงพลังหมดแล้วเนี่ย เอาบิ้นมัดผมให้หลานหน่อยสิ
แล้วแล้วก็พร้อมเล่นกับน้องสวัสดีใช่ใช่
เอ้านักเรียนต้องนักเรียนต้องมัดผมไม่ใช่เหรอไปโรงเรียนนะ
อ๋อ โอเค
ได้ไหม
ใช่
เออจำได้แล้วปู่จำได้แล้วนักเรียนมันต้องผูกเปียไปโรงเรียนใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ปั้นปั้น
อันนี้เล่นอะไรครับทิก้าเล่นอะไรครับ
หุ่นยนต์ หุ่นยนต์ม้า
หุ่นยนต์ครับนี่ ทิก้าเล่นอะไรครับ
โยนมาครับ อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
เบิร์ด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 
อุ้ย อืม
อันนี้